ขายที่ดินเนื้อที่ เจ็ด ไร่ สอง งาน 26 ตารางวา ขายยกแปลงไม่แบ่งนะคะ อยู่ตำบลเขาพระนอน อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ ด้านหน้าของแปลงที่ดิน ติดถนนเส้นหลักของหมู่บ้าน หน้ากว้างประมาณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เมตร ที่ดินมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ไฟฟ้าประปาหมู่บ้าน ผ่านหน้าแปลงที่ดินเลยค่ะ ห่างจากวัดและโรงเรียนประมาณ หกร้อยห้าสิบ เมตร ห่างจากตัวเมืองนครสวรรค์ประมาณ ยี่สิบสี่ กิโล บรรยากาศวิวเขาสวยๆ ปัจจุบันเจ้าของให้ชาวบ้านเช่าทำไร่มันสำปะหลัง ที่ดินทำเลดีๆ บรรยากาศวิวเขาสวยๆ แบบนี้ ซื้อเก็บไว้เก็งกำไรไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ขายไร่ละ สามแสนห้าหมื่น บาท ราคาต่อรองได้ ราคามาจากเจ้าของโดยตรง สนใจติดต่อสอบถาม ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก สี่ สอง สาม หก หนึ่ง เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะคะ จะซื้อจะขายบ้านที่ดินติดต่อมาได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ทางเพจและช่อง YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ